วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังครับ แรงงานท่านนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บังเกอร์ และปรากฏว่าคนที่ช่วยเขาเนี่ยก็คือนายจ้างฮะช่วยเอาปืนไปยิงสกัดกลุ่มฮามาสเอาไว้
อ๋อ ถึงรอดมาได้นะ
ถึงรอดมาได้ และที่สำคัญก็มีเจ้าหน้าที่ทหารต่างๆจากอิสราเอลก็มาช่วยสมทบในการช่วยเหลือพวกเขาด้วย
โอ้โฮ อืม
บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้นายจ้างไม่ได้เจ้าหน้าที่ที่อิสราเอลอาจจะไม่ได้มายืนเล่าให้นักข่าวฟังตอนนี้ครับ
รอข้างกำแพงนี่เลยเว้ย
วันที่เจ็ดตุลานะครับ คือต่างคนก็ใช้ชีวิตปกติ แต่แบบเขาเข้ามาแบบกองโจรนะครับ เข้ามาแบบชนิดไม่ตั้งตั้งตั้งตัวครับ เพราะว่าเข้ามาแบบเร็วมาก แต่ดีที่ว่าในแคมป์ผม คือกว่าจะผ่านจากถนนใหญ่เข้ามามันจะมีประตูสองชั้น กว่าจะเข้ามาถึงแคมป์ผมได้ก็คือ นายจ้างตำรวจบ้านก็ช่วยกันยิงสกัดก่อน แต่ยังไม่มีทหารนะครับ ช่วยกันยิงสกัดแล้วก็แต่ว่าแคมป์ผมไม่แตก หมายถึงว่ากองโจรเข้ามาไม่ได้ แต่ก็มีการยิงต่อสู้กันนานพอสมควรกว่าทหารจะมาช่วย แต่ณวันนี้เขตอื่นอาจจะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเขตผมก็ยังยิงสู้รบอยู่ครับ
เนี่ยฮะนายจ้างกับตำรวจบ้านที่มาช่วยยิงสกัดกลุ่มฮามาสเอาไว้เข้ามาไม่ได้
อืม
เป็นเรื่องราวที่คุณสิทธิชัยฟุจันทร์อายุ สามสิบเก้า หนึ่งในแรงงานไทยที่มากับเครื่องบิน Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย ของกองทัพอากาศเมื่อเช้านะครับเล่าว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม จุดที่อาศัยอยู่ติดกำแพงที่เป็นเขตสงคราม และเป็นที่ตั้งฐานทัพเพื่อยิงขีปนาวุธของอิสราเอลด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าของวันที่ เจ็ด ตุลาคมมีกลุ่มกองกำลังติดอาวุธบุกโจมตีแคมป์ไม่มีใครได้ทันตั้งตัวครับโชคดีที่นายจ้างและตำรวจบ้านสามารถเอาปืนมายิงสกัดเอาไว้ได้คุ้มกันให้เขาและเพื่อนแรงงานวิ่งไปหลบที่บังเกอร์และหลุมหลบภัยจนสามารถรอดชีวิตมาได้จนถึงวันนี้เจ้าตัวบอกเลยฮะว่ายังรู้สึกขวัญผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลย
อืม
และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามตัวเองยืนยันว่าจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้วอีกคนหนึ่งฮะวันนี้เดินลงเครื่องมาในสภาพที่แขนข้างหนึ่งยังบาดเจ็บอยู่คนคนนี้ครับชื่อว่าคุณสุทธิพัฒน์แสนซุ้ง
ตอนนั้นผมก็นอนอยู่ดีๆครับทีนี้ก็มีคนคนหนึ่งวิ่งมาบอกว่าเขาบุกมายิงปะทะกับทหาร
บอกว่าแคมป์ที่ทำงานเป็นพื้นที่สีแดง อยู่ติดกับฉนวนกาซาเลย วันเกิดเหตุระหว่างที่ตัวเองใช้ชีวิตอยู่ในแคมป์ตามปกติ
เพราะว่าตรงแคมป์ที่ผมอยู่มันติดกับค่ายทหารเนาะ
มีเพื่อนคนงานวิ่งตะโกนมาด้วยความตื่นตระหนก
เขาก็โจมตีแต่ค่ายทหารตรงนั้น
ก่อการร้ายติดอาวุธเข้ามายิงทหารภายในแคมป์แล้ว
อืม
พอได้ยินแบบนี้ฮะก็ตกใจฮะแล้วมารู้ตัวอีกทีเหตุการณ์มันก็ชุลมุนวุ่นวายไปหมดเมื่อเห็นกลุ่มติดอาวุธบุกเข้ามาตัวเองตัดสินใจกระโดดหน้าต่างหนีตายจังหวะนั้นแขนที่แขนเขาเจ็บเนี่ยตามภาพเนี่ยเขาบอกว่าแขนไปฟาดกับขอบหน้าต่าง
อ๋อ
คือรีบจัดนะฮะ
จังหวะที่ปีนหนีออกมาเนี่ยนะ
ตอนนั้นปีนกระโดดลงมาแขนฟาดขอบหน้าต่างแม้จะทั้งเจ็บทั้งปวดแต่ก็ต้องหลบอยู่ในป่ามะเขือ สองสาม วัน
อื้อฮือ
นาทีนั้นอยากกลับบ้านมากแต่กลับถูกพาไปทำงานต่อทางตอนใต้พร้อมกับเพื่อน เจ็ดถึงแปด คนพอประเมินสถานการณ์บอกโอ้โห นี่เราขนาดเราเจอสถานการณ์แบบนี้เขายังพาเราไปทำงานต่อ
เออ
อยู่ไม่ได้แล้วฮะ
อืม
เลยติดต่อสถานทูตขึ้นแท็กซี่หนีออกมาจากจุดนั้นแล้วก็มาที่จุดนัดหมายก่อนที่เครื่องบินกองทัพอากาศจะมารับแล้วก็มาถึงเมืองไทยเมื่อเช้า
วันนั้นผมก็นอนอยู่ดีๆครับก็ทีนี้ก็มีพี่คนหนึ่งวิ่งมาบอกว่าเขาบุกมายิงปะทะกับทหาร
อืม
เพราะว่าตรงแคมป์ที่ผมอยู่มันติดกับค่ายทหารเนาะ
อืม
เขาก็โจมตีแต่ค่ายทหารตรงนั้นก็เลยได้ยินเสียงปืนปืนพวกเราก็เลยกระโดดหนีหน้าต่างกันครับครับ
อืม อืมแล้วไปหลบที่ไหนยังไงอะคะ
ไปหลงในป่ามะเขือครับ
อืมกี่วันนะคะ
ครับ สองสามวันนี่แหละครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นเขาก็พาพวกเราอพยพหนีไปอยู่ภาคใต้นู่นครับ
อ๋อ
ในช่วงที่หลบนี่ดำรงชีพดำรงชีพยังไงฮะมีอะไร
เขาบอกไปไปทำงานต่อภาคใต้นี่ครับแต่พวกเราอยากกลับบ้านนะครับ
อ๋อ
ก็เลยติดต่อทางสถานทูตพวกเราก็เลยนั่งแท็กซี่หนีออกจากภาคใต้มาที่สนามบินนะครับ
อ๋อคือเขาพาเราไปทำงานต่ออีกที่หนึ่งเหรอ
ใช่ครับ
เขาถามความสมัครใจเราไหมก่อนที่จะพาเราไป
เขาไม่ถามเลยครับอยู่ๆเขาก็พาไปเลยครับ
อืม
ครับครับ
ตอนนั้นที่เราไปเนี่ยเราคิดว่าเราไป
เราไม่รู้เราคิดว่าเราหนีตายเอาชีวิตรอดไปได้ที่เออปลอดภัยดีแต่ว่าสุดท้ายเราก็ได้ไปทำงานอย่างนี้นะครับ
คือคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าประสบการณ์เฉียดตายลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นกับแรงงานไทยเป็นจำนวนมาก
อืม
นะเขาถึงหนีกลับมาฮะเพราะว่าทนไม่ไหวจริงๆเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมากบางคนถึงขั้นอยู่ในหลุมหลบภัยนานเป็นวันขยับตัวไปไหนไม่ได้ข้าวเข้าไม่ได้กินเลยหลายวันและปืนก็เสียงดังเสียงระเบิดก็ดังตลอดมันกดดันมากครับต้องรอจนกระทั่งทหารอิสราเอลเข้ามาช่วยเหลือบางคนบอกว่าตัวเขาอยู่ในหลุมหลบภัยนานสองวันสองคืนน้ำไฟไม่มีอาหารไม่มี
อืม
จนวันที่สามมันไม่ไหวแล้วหิวมากต้องตัดสินใจเสี่ยงตายเดินเท้าในจุดปะทะแถวๆนั้นหลายกิโลครับเพื่ออพยพหนีมายังที่ปลอดภัยระหว่างทางที่เดินเท้าก็เจอทั้งอาวุธปลอกกระสุนที่ตกเกลื่อนและเจอคนตายตลอดเส้นทางครับ
อืม
คนที่ตายที่พวกเขาพบเห็นก็มีทั้งคนอาหรับมีทั้งคนท้องถิ่นหลายคนยังเป็นหนี้สินติดตัวด้วยเพราะอย่างที่เราทราบกันดีครับคนไทยหลายคนกู้หนี้ยืมสินไปทำงานอิสราเอลบางคนเพิ่งจะไปทำงานแป๊บเดียวยังไม่คุ้มทุนพูดง่ายๆ
อืม
ปรากฏว่าอาจจะเสียชีวิตแล้วหรือบางคนก็ต้องหนีกลับมาหนี้สินก็ยังมีอยู่เลยฮะ
แอบกันอยู่กี่คนหลบกันอยู่กี่คน
แปดคนครับ อยู่แปดคน
แปดคนหลบอยู่ในนั้นทั้งหมดกี่วันคะ
ครับผม อยู่เขาที่เขาตัดน้ำตัดไฟนะผมอยู่สองวัน
อือ
สองสองวันสองคืนมั้งแล้วก็เดินเท้าออกมาจากโน่นมาขึ้นรถบัสที่ที่หน้าโมชับใช่ไหมที่โมชับออกมาตั้งแต่ตีสี่ตีสี่ตีตีห้า
อ่า
อืม
อืม
เดินเท้าออกมาปีนค่อยๆเดินออกมาครับ
อืม
ตอนนั้นไม่กลัวเหรอฮะที่เดินออกไป หรือว่ามันสงบแล้ว
ไม่ไม่เขายังยิงกันอยู่นะครับ
ครับ
อืมแล้วใครนำออกมาตอนนั้นอ่ะ
มันก็หลายแคมป์ครับ มีมีหลายแคมป์ออกมา
อ๋อ
หมายถึงทหารเข้าไปช่วย
รวมรวม ทหารเขาไม่มาครับ เขาอยู่ข้างบนเขา
แล้วเราเดินไปหลบไปเหรอ
มันเป็นทางโมมันมันเป็นคำพม่าครับ เราเราค่อยๆเดินไป
อ๋อ
ตั้งแต่ตีห้า
อืมอืมอืม
ผมเดินไปปลอกกระสุนก็เต็มคนตายก็ตาย
โอ้ยอันตรายร้ายแรงมากครับ
เออมันยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยไหม
หลบในโดมครับ
เออไปหลบกันอยู่ทั้งหมดกี่คนครับพี่
ครับผม อยู่แน่สิบเอ็ดคนครับ
อยู่กี่วัน
อยู่ เจ็ดชั่วโมงครับ
เจ็ดชั่วโมงเออ
ครับผม ก็อยู่แบบ รวมกันนะครับอยู่ในโดม
เออ
มัน มันน่ากลัวครับมันไปไหนไม่ได้แล้ว
เออเออ
ครับผม
แล้วใครมาช่วยเหลือเราออกมาครับพี่
ทหารครับทหารทางอิสราเอลครับ
เออวันนี้ได้กลับมาถึงไทยแล้ว
ดีใจมาก
อา
<laughs> ได้รอได้ชีวิตใหม่ขึ้นมา
ค่ะหลังจากนี้ถ้าเหตุการณ์มันสงบกลับไปทำงานที่นู่นอีกไหมครับ
ครับผม โอ้ผมไปแล้วครับ
ไม่ไปแล้ว
ครับผม
บอกตรงกันนะ
ครับ
ที่กลับมาที่คนพูดตรงกันหมดเลยว่าไม่ขอกลับไปอีกแล้วนะฮะแล้วอย่างที่บอกว่าหลายคนที่ตัดสินใจกลับมาเนี่ยหนี้สินก็ยังมีเพราะว่าเพิ่งไปไม่นานรายได้ยังไม่ทันได้อะไรเลยต้องกลับมาแล้วอย่างคนนี้ฮะคุณหัวในหัวเนี่ยก็เล่าเหมือนกันนะฮะแคมป์ของเขาอยู่ห่างจากจุดสู้รบแค่สี่กิโลเมตรคุณผู้ชม
อืม
หลังเสียงปืนระเบิดดังอ่ะก็ต้องหลบภัยกันตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเที่ยงของอีกวันหนึ่งปรากฏว่ากลางวันก็ อาศัยจังหวะที่ดูแลปลอดภัยออกมาหาของกินประทังชีวิตพอกลางคืนเอาอีกแล้วยิงกันอีกแล้วนะฮะสองฝ่ายก็สาดอาวุธใส่กันอีกรอบก็ต้องไปหลบอีกเป็นอย่างเงี้ยตลอดหลายวัน บางวันเนี่ยเขาบอกว่าต้องปีนขึ้นไปนอนหลบอยู่บนหลังคาของแคมป์ของคนงานนะฮะ เพราะเขารู้สึกว่ามันเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาไม่รู้นาทีไหนจะมีระเบิดมาลงนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่สงครามรอบนี้เริ่มขึ้นมาเนี่ย ก็คิดมาตลอดว่าอยากจะกลับไทยหาทุกช่องทางในการกลับไทยให้เร็วที่สุดทั้งที่ตัวเองก็ยอมรับว่าเพิ่งไปไม่นานก่อนไปก็กู้หนี้ยืมสินญาติๆไปหลักแสนบาทปรากฏว่าในหัวเนี่ยบอกว่าอยู่ที่นั่นได้เพียงแค่หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น
อืม
ก็แจ็คพอตเจอความขัดแย้งก็บอกว่าเงินเดือนงวดแรกที่ได้มาเนี่ย ยังไม่ได้รับเลยด้วยซ้ำนะฮะ
โอ้โฮ
ยังไม่ได้เลยนะก้อนแรกเนี่ยนะ
อุตส่าห์ทำงานครบเดือนแล้วนะ
อ่าแล้วที่จ่ายไปเองก่อนหน้านี้ก็ตั้งเยอะตั้งแยะแต่เอาล่ะมันกลับแล้วมันก็ต้องกลับมีเงินติดบัญชีอยู่แค่พันกว่าบาทและเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่ก็บอกว่าก้อนนี้ก็จะต้องใช้เป็นค่ารถกลับไปหาครอบครัวที่เชียงรายอีกด้วยครับ
ก่อนจะไปเราต้องใช้เงินในการไปทำงานที่นี่ประมาณกี่บาทคะ
ก็ที่ยืมยืมพี่พี่น้องมาก็ประมาณแสนกว่า
ยืมพี่น้องรวมๆกันก็ประมาณหนึ่งแสน
ครับผม
แล้วเราเพิ่งไปทำได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ได้เดือนเดือนเดือนนิดๆเดือนกับเดือนอาทิตย์หนึ่ง
ตอนนี้เรายังไม่ได้เงินเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้าตอนนี้เรายังไม่มีเงินเลยใช่ไหมคะที่กลับมา
เออไม่มีนะฮะที่ติดตัวเลยไม่มีแต่ว่าในบัญชีที่ไทยมันเหลืออยู่พันเดียวฮะก็ผมก็พอค่าแท็กซี่ค่าค่ารถทัวร์กลับบ้านนี่ฮะ
โอ้โห เงินในเมืองไทยเหลืออยู่พันกว่าบาท
อืม
และไอ้พันกว่าบาทเนี่ยมาซื้อรถทัวร์จะกลับบ้าน ก็พูดตรงๆฮะถึงบ้านก็เหลือหลักร้อยเหลือแค่นิดเดียวอ่ะ
อืม แล้วก็มีหนี้สินอีก
โอ้
อืม
แล้วไม่เพียงแค่นี้นะครับ ทีมข่าว พี พี ที วี คุยกับแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาอีกหลายคนในวันนี้ ก็พูดเป็นเสียงตรงกันครับ ว่าเจอวินาทีเป็นวินาทีตายสารพัดรูปแบบ เดี๋ยวยังไงติดตามได้ในช่วงต่อไปของรายการครับ
ครับ
เพราะประสบพบเจอปัญหากองกำลังบุกมายิงเอาระเบิดมาขว้างแบบนี้เหมือนๆกันเลย
อืม
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย